อ๋อหัวใจ
แขนข้างหนึ่ง แขนอีกข้างหนึ่งข้างบนสองข้าง มาวัดขนาดเป็นพังนะเราถ่ายไว้ด้วยหมอวัดขนาดหน่อย
อันนี้ส่วนนี้
หัว
อ๋อ
อวัยวะเพศวางขาอย่างนี้หมดคือตัวหมอดูยังซาวยังดูไม่ชัดนะแต่ว่านั่นอันตัวผลเลือดเขาอ่านไปแล้วว่าเป็นหญิงนะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะเป็นการเช็คโครโมโซมนะ นี่คือขาสองข้างเขาอย่างนี้
อืม
นะ
สี่มิตินี้ประมาณช่วงไหนครับ
22 20 22อาทิตย์ให้ใหญ่กว่านี้หน่อย22อาทิตย์ค่อยไปทำนะ ทีนี้เป็น2มิติต้อง4มิติเราจะดูหน้าเด็กได้ง่ายขึ้นเพราะเราทำภาพ4มิติแล้ว นี่ก็ใบหน้าหัวใจเต้น แขนข้างหนึ่งเขาทำแบบนี้ที่มือ อีกข้างก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมยังอยู่ที่หูสองข้างนึกออกไหม นะเห็นนะเอามือมาวางที่พักมาอยู่ที่กกหูสองข้างนะ ขาสองข้างนะ
อืม
ดูซาก็น่าจะดูเป็นหญิงนะตามนั้น
อืม
นะพอดูออกนะคร่าวๆนะ
ครับ
ถ้าเป็น4มิติตรงนี้จะถ่ายออกมาเป็นหน้าเลย นะโอเคนะหมอดูตามเกณฑ์166กรัมนะตามอายุครรภ์ตามดูดีนะยกขา